สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Mormui Tarot คลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านไพ่ความรักของชาวราศีพิจิก จะมีผลตั้งแต่วันที่ 16 จนถึง 30 กันยายน 2566 นะคะ คุณจะสามารถฟังได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีควบคู่กันไปได้เลยเนาะนะคะ เพื่อที่จะอิงว่าเอ้ย ราศีใดนะคะ หรือลัคนานะคะที่จะตรงกับเรามากที่สุดนะคะ เป็นการทายโดยกว้าง ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดังนั้นนะคะ อาจจะแม่นหรือไม่แม่นยำนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ได้รับความสนุกสนานนะคะ ความบันเทิงกันกลับไปนะคะ แล้วก็ขอให้น้อมรับพลังงานบวกกันออกไปเนาะ แต่ถ้าท่านใดฟังแล้วไม่สบายใจนะคะ ก็ขออโหสิกรรมด้วยในการทำนายเนาะ ไม่ได้ตั้งใจแต่อ่านทุกสิ่งทุกอย่างอ่านไปตามไพ่ แต่ข้อดีก็คือเราเก็บไว้นะคะ รับฟังไว้นะคะ เพื่อเป็น เกราะป้องกันเกี่ยวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือจะได้รู้เท่าทันสิ่งที่กำลังรู้สึกไม่สบายใจเข้ามาเนาะนะ โอเคสำหรับท่านใดนะคะ ที่เป็นสมาชิกใหม่ก็ขอฝากด้วยนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง Mormui Tarot แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ความรักของคุณนะคะจะเป็นอย่างไร 8ถ้วย 9เหรียญ The Sun อัศวินดาบ 4ถ้วย 7เหรียญ ชาวราศีพิจิกนะคะ ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจในโชคชะตาของตัวเองนะคะ ว่ามีความรักแต่ละทีแล้วเนี่ยทำไมนะคะ มีแต่แบบ ความไม่ สมหวัง 100% หรือมีความรักบางทีบางครั้งก็เหมือนกับว่าไม่มี นะคะ คุณพยายามแบบว่าพูดบอกตัวเองกรอกหูตัวเองตลอดหรืออะไรเงี้ย พยายามควรที่จะเปลี่ยนนิดนึงนะคะ สำหรับท่านใดที่แบบพูดกับตัวเองหรือกำลังรู้สึกแบบนี้นะคะ เพียงแต่ว่าจุดนะคะพลิกผันเกี่ยวกับความรักของคุณเนี่ยมันยังไม่เปิดแค่นั้นเอง แต่บอกเลยว่านะคะ ช่วงนี้อาจจะเบื่ออาจจะเหงาอาจจะนอยนะคะ แต่อีกไม่นานคอยดูนะ อาจจะรับมือไม่ทันเลย จะมีคนเข้ามาจนทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากคุยแล้วเบื่อรำคาญ เคยเป็นโมเมนต์นี้ไหมไม่แน่เดี๋ยวอาจจะมีได้แน่นอนค่ะนะจ๊ะ อันนี้อะไรคะกงล้อแห่งโชคชะตาเนาะ Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็4ถ้วยนะ 4ถ้วย 9เหรียญ 9เหรียญมาย้ำนะคะ The Star นะคะ 5ไม้ แล้วก็ 7ไม้ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่กำลังแบบอยู่ในลักษณะของ โสดอยู่นะคะ โสดอยู่แต่ตอนนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นในลักษณะของคนที่คุณกำลังชอบหรือคนที่คุณกำลังเล็งอยู่เนี่ยนะคะ อาจจะแบบมีคนเข้ามาแบบชอบพอ มีคนเข้ามาให้ความสนใจเขาคนเนี้ยที่คุณกำลังมองอยู่เนี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เรียกง่ายๆพูดตรงๆเลยว่าเฮ้ยคู่แข่งเยอะในการที่จะชอบหรือในการที่จะจีบคนนี้นะคะ โอกาสที่เราเนี่ยจะได้ใจเขามาครอบครองหรือมีโอกาสที่จะชนะคู่แข่งหรือไม่นะคะ ไพ่ขึ้นมาว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาเรียกง่ายๆว่าคุณอาจจะยังไม่ได้สมหวังนะคะกับคนที่คุณกำลังชอบ แต่ไพ่ก็ขึ้นมานะจ๊ะ ไอ้ที่ได้ ไอ้ที่ชอบเนี่ยมันไม่ได้ แต่ไอ้ที่ไม่ชอบอะดันเข้ามา เนาะ คุณจะเจอแบบเหตุการณ์ตาลปัตรสลับซับซ้อนเป็นในลักษณะคนนี้ไม่ได้ชอบเลย แต่ดันมาสารภาพรักเราเนี่ย อะไรเนาะ มันเป็นอะไรที่เราแบบว่า แอบถอนหายใจให้กับตัวเองนะคะ จริงๆแล้วคนที่เข้ามาสารภาพรักคุณ หรือคนที่เข้ามาจีบมาชอบมาพอคุณในช่วงนี้เนี่ยเป็นคนเก่าที่เขาแบบว่าเคยชอบคุณมาก่อนหน้านี้แล้ว หรือเป็นคนที่รู้จักกันมานานแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาเนี่ยแอบดู แอบส่อง แอบชอบคุณมาพักใหญ่ๆแล้ว จนถึงเวลาแล้วที่เขาแบบว่าอาจจะมาสารภาพรักนะคะ หรือว่ามาทำดีให้คุณเนี่ยเห็นใจ เนาะ แต่บทสรุปแล้ว ถ้าคุณคิดว่า ก็ยังดีกว่าอยู่แบบเหงาๆ เปิดใจรับเข้าไปก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย คุณจะได้อะไรที่แบบว่าไม่ได้ถูกใจมากนัก ไม่ได้ถูกใจเต็มที่เต็มร้อยนะคะ สำหรับคนโสดชาวราศีพิจิก แต่ก็ยังดีกว่าอยู่เหงาๆนะ อย่างน้อยก็ยังแบบว่ามีเพื่อนกินข้าว มีเพื่อนให้คำปรึกษาที่แบบสามารถรับเราได้ทุกอย่างนะคะ กับคนคนนี้เนาะ มันก็ยังมีข้อดีนะจ๊ะ ถือว่ามีข้อดีนะ แต่สำหรับคนที่มีคู่เนี่ย มันรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบไม่ค่อยที่จะเข้าใจกันเลย ทั้งๆถามว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันไหม ทั้งคู่เนี่ยมีความรักความผูกพันให้แก่กันเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็มีความผูกพัน ค่อนข้างที่จะยาวนานนะคะ ถึงบางท่านบอกว่าเฮ้ยก็เพิ่งคบกันไม่นานนะ แต่มันเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่เนี่ยพยายามเป็นทุกอย่างให้กันแล้ว แต่มันอาจจะเจอความรู้สึกนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นจุดเปลี่ยนก็คือจุดเปลี่ยนมันมาจากบุคคลภายนอกนะคะ บุคคลนอกบ้านเนี่ยทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยเริ่มเฟลบ่อยๆ อันนี้ก็เตือนไว้เลยนะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าชอบแบบไปช่วยเหลือเพื่อนหรือเพื่อนโทรมากลางคืนให้ไปรับเพื่อนบอกว่าเมาหรือว่าเฮ้ยมีเรื่องหน่อยรีบมา ถ้าใครที่กำลังแบบว่าทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ อาจจะทำให้มีปัญหากับความรักของคุณได้ในเร็ววันนี้นะคะ confirm นะคะ ฟันธงนะ จนทำให้รู้สึกว่าเริ่มที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะคะ คุณทั้งคู่เริ่มที่จะคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณก็คิดว่าคุณช่วยเหลือเพื่อน แต่ในเรื่องของความรักเนี่ยคุณก็ยังใส่ใจคนรักดี แต่คนรักของคุณก็ดันคิดอีกแบบว่าเขาก็พยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่ทำไมเรื่องเพื่อนบางทีบางครั้งก็ต้องตัดออกไปบ้างนะคะ คำว่าครอบครัวหรือคำว่าคนรักเนี่ยมันน่าจะให้ความสำคัญมากกว่านี้ไหมอะนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ข้อที่แบบต้องปรับต้องแก้นะคะ ของคุณทั้งคู่นะ ชาวราศีพิจิกนะ เป็นในลักษณะของแบบ รักแต่ทำไมรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจกัน หรือต่างฝ่ายต่างคนต่างคิดว่าเฮ้ยทำดีแล้วแต่ทำไมแบบไม่รู้เลยว่าทำเพื่ออะไร อะไรอย่างเงี้ยนะคะ จนทำให้เกิดความสัมพันธ์ในลักษณะที่แบบเฮ้ยนิ่งเงียบไม่พูดไม่คุยกันเลยนะ แต่ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ ก็ไม่ได้ถกเถียงกันรุนแรงเนาะ แต่ว่าการนิ่งเงียบเนี่ยมันเป็นข้อดีที่ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยรู้สึกคิดพิจารณาแล้วก็ทบทวนว่าเฮ้ยบทสรุปแล้วทุกๆปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้มันมาจากอะไร ทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยได้คิดไตร่ตรองกันมากขึ้น แล้วไพ่ก็ขึ้นมาว่าทำให้คุณเนี่ยมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นเนาะแต่ช่วงนี้ความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะของแบบว่าเงียบๆห่างๆกันที่แบบเยอะนิดนึงนะคะ ดังนั้นต้องรีบแบบว่าทำความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยให้แบบมันมีความสุข มันกระชุ่มกระชวย มันแฮปปี้กันมากกว่านี้ได้ไหมนะคะ เรียกง่ายๆว่าบางทีบางครั้งเจอหน้ากันเนี่ยไม่ทำอะไรหรอก เจอหน้ากันนัดทานข้าวกันนะคะ ระหว่างที่รออาหารหรืออะไรเงี้ย หยิบโทรศัพท์ละเครื่องใครเครื่องมัน มันเหมือนว่าอยู่ด้วยกันน่ะ แต่ทำไมมันโลกของความเป็นจริงอะคุณไม่สนใจกัน คุณดันกลับไปสนใจกันเกี่ยวกับโลกออนไลน์นะคะ พฤติกรรมแบบนี้จริงๆต้องปรับทั้งคู่นะ บอกเลยว่าไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่บอกเลยว่าเฮ้ยมันต้องปรับต้องเปลี่ยนนะคะ เวลาที่แบบเราจะมีเวลาให้กัน เวลาที่สำคัญที่สุดของคำว่าครอบครัวก็คือเวลาทานข้าว มันเป็นในเรื่องของแบบกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะคะ ทานข้าวกันไปได้ปรึกษาพูดคุยกันไปในหลายๆเรื่องนะคะ ดังนั้นก็คืออยากที่จะให้ หลายๆคู่เนี่ยทำความเข้าใจหรือว่าใส่ใจกับเวลา นี้กันมากกว่านี้หน่อยเนาะนะคะจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันไม่เบื่อมันไม่เซ็งมันไม่สังกะตายนะคะ อย่าทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบมันเป็นให้กันได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจนแบบอิ่มตัวอย่างเงี้ยไม่โอเคแต่ว่าให้ลองปรับเปลี่ยนว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะแล้วเราก็จะดูแลกันไปยาวๆโดยที่จะไม่เบื่อกันเพราะว่าปัญหาของคนนอกหรือเอาปัจจัยภายนอกเนี่ยเข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับความรักของคุณนะเอาแบบนี้นะคะ สำหรับท่านใดที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยภายนอกเนี่ย บุคลิกลักษณะของคุณเนี่ยมีแต่คนที่อยากจะเข้ามานะ บอกเลยอยากที่จะเข้ามา หาอยากที่จะเข้ามาพูดอยากที่จะเข้ามาคุยเพียงแต่คุณยังปิดกั้นตัวเองคุณยังรู้สึกนิ่งๆอยู่นะคะไม่อยากที่จะแบบเอ้ยเริ่มต้นใหม่อะไรกับใครยังไงหรือเปล่าหรือมีบางคนที่อุบนะแบบว่าตอนนี้ฉันโสดอยู่แหละแต่จริงๆแล้วเนี่ยฉันไม่ได้บอกคน ข้างๆไม่ได้บอกเพื่อนสนิทหรือไม่ได้บอกครอบครัวว่าจริงๆแล้วมีคนคุยนะแอบคุยอยู่นะคะไม่กล้าบอกนะคะเพราะว่าไม่กล้าบอกเพราะว่า กลัวว่าถ้าบอกเนี่ยมันจะเป็นเคล็ดบอกแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหาไม่ได้คุยต่อนะคะหลายๆท่านเป็นแบบนี้นะก็เลยเลือกที่จะแบบอุบไว้ก่อนแล้วถ้ามั่นใจอะไรยังไงจริงๆแล้วค่อยพูดค่อยเปิดตัว <chuckles> มีโอกาสค่ะมีโอกาสเนาะหลายๆท่านกำลังเจอคนที่แบบถูกใจมาจากโลกออนไลน์หรือช่องทางออนไลน์แต่คุณก็รู้สึกว่ากลัวว่าคุยแล้วมันจะแบบความสัมพันธ์มันจะเป็นกันได้ไม่นานไงหรือแบบคุยแล้วมันจะได้พักเดียวอะไรเงี้ยก็เลือกที่จะนิ่งไปก่อนแต่ว่าสถานการณ์ที่แบบใครที่คุยกับคนอื่นแล้วไม่พูดไม่บอกเนี่ย มันจะเจอในลักษณะของคนที่เข้ามาเนี่ยสร้างปัญหามากกว่าสร้างความสุขให้กับคุณนะช่วงนี้นะคะจริงๆแล้วถ้ากำลังเจอปัญหาอะไรอยู่เนี่ย บางทีบางครั้งก็บอกคนรอบข้างบ้างก็ได้คนที่สนิทบ้างก็ได้ให้เขารับรู้ถึงปัญหาบางทีบางครั้งเขาอาจจะให้สติคุณในเรื่องของการตัดสินใจ นะคะเพราะว่ามองว่าสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ย มันอาจจะมีปัญหาบานปลายตามเข้ามาให้ระมัดระวังเลยนะคะจนทำให้คุณรู้สึกว่าเอ้ยการที่เปิดรับใครเข้ามาในชีวิตเนี่ยแล้วเราต้องการที่จะช่วยเหลือเจือจุนเขาบ้างตามน้ำใจที่คุณมีเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายแต่บทสรุปแล้วมันจะบานปลายวุ่นวายมากกว่าที่คิดจนทำให้คุณรู้สึกเนี่ยเบื่อหน่ายกับความรักไปเลยเหมือนกัน นะคะ ก็ใครกำลังมีความลับกับเพื่อนหรืออะไรอยู่นั่นแหละ ต้องพูดต้องบอกนะจ๊ะ เพราะว่าเร็วๆนี้ดูว่าเหมือนแบบคุณกำลังเจอปัญหา แล้วคุณกำลังแบบแก้ไขปัญหาแบบงงๆนะคะกำลังแก้ไขปัญหาได้งงๆ แต่บางคนก็แบบว่าตั้งใจที่จะหนีปัญหาแล้วก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก แต่บทสรุปแล้วถามว่าคุณก็หนีไม่ได้หนีไม่พ้นนะคะ ในที่สุดแล้วคุณก็ต้องเผชิญหน้า แต่ว่าเราจะเผชิญหน้าอย่างไงโดยที่แบบถ้าจบก็ให้จบไปเลยไม่ต้องมาค้างคาคาราคาซังกันอยู่เนาะนะคะไพ่ก็ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะกับชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ ใครที่กำลังแบบอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี่ยถามว่าได้ลงเอยไหมก็ยังไม่ได้ลงเอยนะคะเพราะว่าอยู่ดีๆมันจะมีปัญหาเนี่ยเข้ามากระทบก่อนทำให้คุณรู้สึกว่าก็ไม่อยากที่จะไปต่อแล้วก็ถือว่าดีแล้วที่แบบไม่ได้พูดบอกใครอะไรเงี้ยคุณจะพูดกับตัวเองแบบนี้นะคะเพื่อแบบมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียหน้าแล้วมันคุยแล้วมันได้ไม่ดีอ่ะก็ไม่ต้องบอกให้คนอื่นรับรู้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ฟังหมอมุ้ยจนจบคลิปนะคะก็ฝากติดตามช่องด้วยเนาะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ฟังกันคลิปต่อๆไปหรือถ้าท่านใดนะคะที่ต้องการจะสนับสนุนช่องหมอมุ้ยนะคะอย่าลืมนะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะกดหัวใจด้านล่างกดปุ่ม Super Thanks ให้ด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะเรามาดูกันนะคะว่าเดือนหน้าเดือนตุลาคมนะคะความรักของคุณหรือสถานการณ์โดยรวมของชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไรโอเคค่ะบ๊ายบาย